สวัสดีครับ วันนี้จะมาแชร์ทริคในการดึงบัตร สิบห้า ใบนะครับ ในบางอีเวนต์เนี่ยมันจะมีการแจกบัตร ห้า ใบต่อวันต่อ ไอ ดี นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยเราบินได้ใช่ปะเราก็จะทำการวาร์ปแล้วก็ดึงบัตรของวันก่อนหน้าวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่ยากที่สุดอะก็คือการดึงบัตรของวันเมื่อวาน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ ว่าเราจะเริ่มกันตรงไหน โอเค ตอนเนี้ยผมอะใช้บัตรของวันพฤหัสไปเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ยผมเหลือแต่บัตรของวันศุกร์ที่ยังไม่ได้กดนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมอยู่ที่ตัวปาโก้นะครับ ก็คือเวลาของที่เนี่ยจะเป็นวันเมื่อวานอยู่ ทีนี้ผมก็จะดึงบัตรของเมื่อวานนะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค วิธีดึงบัตรนะครับ เราก็เข้ามาหน้าไข่หรือว่าไปที่หน้าบอสก็ได้นะครับ บัตรก็จะเข้าตัวโดยที่เราไม่ติดคูลดาวน์ โอเค ประมาณนี้ครับ พอได้บัตรขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูบัตร บัตรส้มนะครับ อันเนี้ยคือบัตรของวันศุกร์ เพราะว่าผมดึงตอนที่ผมอยู่วันศุกร์นะครับ โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะไปหายิมตีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ยิมตีมาแล้ว ทีนี้ผมบันทึกพิกัดไว้นะครับ ยิมที่จะตีจะเป็นที่เกาหลีนะครับ ซึ่งมันจะมีน้องกวาง อ่า โอเค ผมถือบัตรแล้ววาร์ปมาได้ มีเอ่อกวางกับปิกาจูนะครับ ซึ่งน่าจะได้พื้นหลังด้วย ทีนี้ก็เลยอยากได้ชายนี่พื้นหลัง คิดว่าน่าจะมีนะ ยังไม่ได้ดู เดี๋ยวลองเข้าไปตีดู เอ่อ ใช้ห้อง private ไม่ได้นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปแล้วก็พร้อมเลย จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอพอสคลิปไปจนถึงหน้าจับเลยนะครับ โอเค ทำไมจอดำ โอเคครับ ไม่แน่ใจว่าทำไมจอมืด เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะโอเค ตอนนี้จับปิกาจูได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องปัดเกมทิ้งแล้วก็วาร์ปกลับไปที่ปาโก้ก่อน โอเค หลังจากเราจับเสร็จนะครับ ให้เราเอ่อวาร์ปกลับไปที่ปาโก้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการวาร์ปไปดึงบัตรที่อื่นต่อนะครับโอเค ได้พื้นหลังไหมเอ่ย โอเค ได้พื้นหลังด้วย ปิกาจูตัวผู้นะครับ แหม ไม่ได้เห็นหน้าจับ โอเค ทีนี้พื้นที่กิจกรรมที่กำลังเดิน อ่า ที่กำลังมีกิจกรรมอยู่ตอนนี้ ผมขอเช็คก่อนว่าที่ไหนบ้าง ญี่ปุ่น สองชั่วโมงกำลังจะเริ่มครับ แต่ว่าลองดูที่ซิดนีย์ ซิดนีย์บ่ายสามครับ น่าจะ น่าจะได้ เราก็วาร์ปไปที่ซิดนีย์เลยครับ ทีเนี้ย หลักการก็คือเราต้องรอให้มอนข้างล่างมันขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็เดินอีกแป๊บหนึ่งอ่า เดินไปเดินมา ให้มันชัวร์ว่าเราอ่ะกลับมาอยู่ที่ เวลาของเมื่อวานแล้วจริงๆนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่ซิดนีย์เลย ปึ๊บ โอเค ยิมขึ้นนะครับ นี้ จะต้องเป็นตัวที่เป็นกิจกรรมใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงบัตรเข้ามาใส่ตัวไว้ อ่า บัตรเข้าตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็วาร์ปกลับเกาหลี โอเค ตกใจไหม ตกใจเหมือนกัน โอเคครับ ทีนี้อ่าตีกวาง ไม่อยากได้ห้องที่มีคนเลย แต่ว่ามันไม่ได้จริงๆ โอเค สามคน เร็วมาก ใช้เวลาตีไม่นานครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวผมขอพอสคลิปแล้วกัน โอเคครับ กลับมา อืม ไม่ใช่นี่ อืม โอเค เรียบร้อยครับ พื้นหลังเนาะ โอเค ทีเนี้ย สำหรับคนที่กังวลว่าการวาร์ปจากปาโก้กลับมาที่ซิดนีย์นะครับ จะทำให้ map โหลดช้า ซึ่งการโหลดช้ามันจะมีปัญหาก็คือ เราจะย้ายเวลากลับจากเมื่อวานมาเป็นวันนี้ ถ้าเรายืนอยู่ใน map นานๆนะครับ ดังนั้นวิธีการที่ผมทำก็คือผมจะวาร์ปไปที่ซิดนีย์ก่อน เพื่อให้ map มันโหลดไว้ล่วงหน้านะครับ อ่าเนี่ย map ใช่ไหมครับ แต่ว่าสำคัญเลยว่าอย่ากดยิมเด็ดขาด ถ้ากดยิมรีบปัดเกมทิ้งอย่าให้บัตรเข้าตัวนะครับ แล้วก็วาร์ปกลับปาโก้ วาร์ปกลับปาโก้เสร็จปุ๊บปัดเกมทิ้งครับ แล้วก็เข้าใหม่ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนเราวาร์ปกลับมาที่ซิดนีย์แล้วบัตรไม่ออก โอเค มาแล้ว เห็นไหมครับว่าโปเกมอนมันยังไม่ขึ้นข้างล่าง ปึ๊บ โอเค โปเกมอนขึ้นแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองดึงบัตรจากตรงนี้ดู เราจะไม่สามารถดึงบัตรออกจากตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า บัตรของวันศุกร์เราได้ใช้ไปแล้ว แต่ว่าถ้าเราวาร์ปไปที่พื้นที่กิจกรรมที่ซินนี่มันจะได้ ปึ๊บ โอเค ยิมขึ้นเร็วอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาครับ ไม่น่าไม่น่าหลุด เนี่ยครับ อันเนี้ยคือบัตรของวันศุกร์ แล้วเราก็วาร์ปกลับเกาหลี ไปเก็บกวางกับปิกาจูต่อ โอเค น้องกวางน่าจะหายากกว่านะ เหมือนปิกาจูเหมือนเคยปล่อยมาแล้วอะครับ แต่ว่านั่นแหละ พอปล่อยมาแล้วแล้วมีพื้นหลังมันก็ ใหม่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวพอสไปจนหน้าจับนะครับ โอเค ยังไม่ออกไชนี่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกินไปปะ เฮ้ย ได้เหรอ ทำไมกระโดดเก่งจัง โอเคครับ จับได้แล้วก็ โอ้ ไม่มีพื้นหลังก็มี โอเค ทีนี้ ย้อนกลับไปที่ซิดนีย์ก่อน โอเค ยิมขึ้นแล้ว ปัดเกมทิ้ง วาร์ปกลับไปที่ปาโก้ครับ แล้วก็เปิดเกม คลิปจะยาวมาก ก่อนนี้คือบัตร ห้าสิบใบ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง โอเค เราวาร์ปกลับมาที่ปาโก้นะครับ ทีนี้เราก็รอโปเกมอนมันขึ้นตามพื้นแบบนี้ คือคนอื่นๆอาจจะมีทริคอื่นๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาทำกันยังไงบ้าง แต่ว่าผมใช้วิธีนี้ ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ว่าไม่หลุดไม่หลุดวันแน่นอน ถ้าเห็นตามนี้ โอเค มอนขึ้นประมาณนี้แหละ เราวาร์ปกลับซิดนีย์ได้เลย โอเค โอเค คิดว่าพอได้นะ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่ายิมมันจะขึ้นช้านิดนึง แต่ว่า ไม่แน่ ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่น่าหลุด เพราะว่าไม่ได้ช้ามาก ถ้าช้าจนแบบ ถ้าช้าจนแบบว่ามัน มันแปลกอะ เดินไปเดินมา แผนที่ยังไม่ขึ้นสักทีก็ ก็วาร์ปกลับไปที่ปาโก้ก่อนก็ได้ครับ ไม่มีคนมาตีกวางด้วยแล้วครับ ตีคนเดียว โอเคครับ อือฮึ ไม่มีพื้นหลัง โอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอเค ปัดเกมทิ้งกับซินนี่ปัดเกมทิ้งแล้วก็ เข้าปาโก้ พื้นหลังหายากเหมือนกันนะ ตีไป สี่ตัวใช่ไหมรวมปิกาจูแต่ว่าพื้นหลังได้มาสอง โอเคครับ ทีนี้เราเปิดเกมที่ปาโก้แล้วก็ ตอนนี้เราตีไปสี่ตัวใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ผมจะชอบเดินไปเดินมาแล้วก็รอสักพักหนึ่ง ให้มันชัวร์ว่าเรายังอยู่ที่นี่อยู่ โอเคแล้วครับแล้วก็กลับไปที่ซิดนีย์ครับ ตรงนี้ใช่ซิดนีย์ไหม ใช่โอเคยิมขึ้นแล้ว ตัวที่ห้านะครับต่อไป ก็กลับเกาหลี จริงๆอยากตีตัวอันเนี้ยเซซิเลียแต่ว่ามันจะใช้เวลานาน โอ้ที่เกาหลียิมใหม่ขึ้นละ ปิกาจู มันมีบอกไหมครับเนี่ยว่าตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้ไม่แน่ใจนะ สี่เก้าห้า โอ้ อ้าว ว่าจะโยนสับปะรด โอเคครับ ได้พื้นหลังไหมเอ่ยเอาได้พื้นหลังตัวผู้ มันบอกหน้ายิมเลยไหมอะ ถ้าเราไปตียิมที่มันเป็นตัวเมียเลยได้ไหม เออได้ได้แฮะเจอปิกาจูตัวเมียละ เดี๋ยวรอบหน้ามาตี ไปซิดนีย์ครับแล้วก็ปัดเกมทิ้งเลย แล้วก็วาร์ปกับปาโก้ เปิดเกมใหม่ โอเคเมื่อกี้ปัด ที่ห้าหรือที่หกจำไม่ได้เดี๋ยวดูกัน บัตรใบที่ห้านะครับ ซึ่ง ตอนนี้บัตร จะได้น่าจะได้อีกใบหนึ่งนะ โอเค ทีนี้ก็วาร์ปกลับไปที่ซิดนีย์ อย่าลืมเช็คเวลากันด้วยนะครับ บางทีเราวาร์ปไปวาร์ปมาอาจจะเลยเวลากิจกรรม น่าจะได้บัตรอีกใบหนึ่ง โอเค ได้อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาไปเอาปิกาจูตัวเมีย ปิกาจูตัวเมีย อยู่ไหนอะ เออ เจอละ โอเค เออ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าหน้ายิมมันบอกเลยว่าได้เพศอะไร โอเคครับ เดี๋ยวสคิปไปฉากจับเลย โอเคครับ แต่นี่ก็ยังไม่ออก แต่ว่าวันนี้น่าจะกด ให้ได้ถึง เอ๊ะ ไม่รู้ว่าที่เกาหลีมีกิจกรรมถึงวันที่เท่าไหร่นะ อ้าว โอเค เดี๋ยวดูก่อนกิจกรรมที่เกาหลี <coughs> อยู่ไหนอะ โอเค ตอนนี้เราตีไปทั้งหมดหกตัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาจากไหน ทีนี้เราก็ โอ้ ผมลืม เดี๋ยวไม่เป็นไร เราวาร์ปไปที่ปาโก้เลย ปกติจะกลับที่ซิดนีย์ก่อนเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร ทีนี้ลองมาดูว่า ตัว บัตรจะยังได้อยู่ไหมนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ เราตีของวันศุกร์ไปหมดแล้วเนาะ อืม ไปเปิดแอดเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ใช่ไหม โอเค โอเค ทีนี้เราลองวาร์ปกลับซิดนีย์นะครับ ถ้าบัตรไม่ออกอะแปลว่าบัตรของวันศุกร์เราใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้ว โอเค เนี่ยครับ บัตรไม่ออกแล้ว ดังนั้นแปลว่าวันศุกร์อะเราเก็บเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ให้เราปัดเกมทิ้งเลย แล้วก็ เปิดเกมขึ้นมาที่ซิดนีย์เลยครับ ไม่ต้องกลับไปที่ปาโก้แล้ว โอเค ที่เกาหลีน่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวทีนี้โอเคเราเปิดบัตร เออ เปิดตัวที่พื้นที่กิจกรรมแล้วเราสามารถดึงบัตรออกมาใช้ได้เลย ซึ่งจะเป็นบัตรของวันเสาร์ อ่า นี่บัตรเริ่มเข้าตัวนะครับ ก็จะได้หกใบเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับไปเก็บปิกาจูเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอเช็คตัวน้องกวางนิดนึงว่า มัน มีชายนี่ เอ้ย มันเพศมันต่างกันไหม เหมือนจะไม่ต่างนะ เท่าที่ดู เท่าที่จำได้ โอเคครับ เดี๋ยวสคริปต์นะครับ โอเค อ๋อ มือลั่น ขออภัย อ่า พอดีปกติจะ จะเล่นอีกท่าหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ต้องตั้งโทรศัพท์แบบนี้ก็เลย มือลั่นนิดหนึ่ง โอเค ทีนี้นะครับ เอ่อ หลังจากที่เรา เอ่อ ใช้บัตรของวันศุกร์แล้วเรากำลังใช้บัตรของวันเสาร์เนี่ย เราสามารถวาร์ปกลับไปที่ซิดนีย์เพื่อ ดึงบัตรได้เลย ซึ่งเราใช้ teleport back กลับไปได้เลยครับ แล้วก็ดึงแล้วก็ตี คือไม่ต้อง ไม่ต้องปัดเกมทิ้งแล้วครับ อ่า แล้วก็กลับมา ไปตีปิกาจูดีกว่า มันเป็น costume เหมือนกวางจะแบบ ออกยากอะ่ะ เอ๊ะ ทำไมขึ้นว่าใช้บัตรไปแล้ว ได้เหรอ อืม ได้เหรอ แปลกๆนะ โยนไม่แม่นเลย โอ้ เอ อันนี้แปลกๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร อืม อ๋อ ผมตีปิกาจูนี่ใช่ไหม ทำไมได้จับกวาง เออ งงอะ ทำไมได้จับกวาง <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ย โยน โยน Excellent แล้วแบบว่า quest ไม่ขึ้นนับด้วยอะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมลองปัดเกมทิ้งก่อน โอ้ หายากนะเนี่ย แล้วดันเป็นเอาตอนที่แบบอัดคลิปพอดี ไหนดูสิ อืม เดี๋ยวนะ ตียิมไหนนะ ยิมนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค ผมว่าแปลกๆแล้วแหละ เอ่อ โอเค เดี๋ยวจับตัว mark ว่าเป็นตัว เมื่อกี้แล้วกัน เมื่อกี้เป็นปิกาจูนะครับ แต่ว่า เกมมันน่าจะ error อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้เป็นปิกาจู เดี๋ยวไปตั้งชื่อใหม่ก่อน ปิกาจู โอเค นับ นับเป็นปิกาจูแล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวที่เจ็ด โอเคเนาะ ไปตี เอ่อ วับ วับกับซิดนีย์ โอ้ หลอนไปหมด อ้าว ไม่ใช่ ซิดนีย์ ดึงบัตรก่อน เอ่อ ตอนนี้ห้าโมง สี่โมงเย็น ยังได้อยู่ อ๋อ บัตรไม่ได้ถูกใช้ด้วยนี่ อ๋อ มันขึ้นเมื่อกี้ว่า ผมใช้บัตรไปแล้ว แต่ว่าจริงๆบัตรไม่ได้ถูกใช้นะครับ มันก็เลยยังคาอยู่อย่างนี้ ทีนี้เราทำยังไงได้มั่งอะ ยิมมันแบบ ยิมมันค้างเนาะ ไปตียิมอื่นไง ก็ไปตียิมอื่นครับ บัตรไม่ได้ถูกใช้นะครับเมื่อกี้ โอเค เข้าห้องตีปิกาจูแล้ว ตามหาปิกาจูไชนี่ต่อไปนะครับ โอ้ โอเค อืม ดีนะ พื้นหลัง หรือว่าปิกาจูนี้การันตีพื้นหลัง ไม่น่าใช่ teleport back ได้ไหม ได้ โอเค โอ้ เดี๋ยวไปลบอันนี้เอาก่อน ปิกาจูปลอม แปดตัว เนี่ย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  ยิมที่ตีไปอะครับ มันจะ มันจะไม่ ไม่หายไปอะอันนี้ เอา อันนี้หายไปละ โอเค ไป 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 ยิมต่อไป ผิดทาง ผิดทาง โอเคครับ ยังนะครับ ยังไม่มีปิกาจูชายนี่ให้เราเห็น เห็นเพื่อนในกลุ่มบอกตีไปหลายสิบใบ เราจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่ผม ผมจะตีแค่สิบห้าใบนะ เพราะว่าผมจะไม่ใช้ อาจจะตีแค่สิบใบด้วยซ้ำ ไม่ ไม่ใช่สายแบบสะสมเท่าไหร่ อ้าว วาร์ปผิด เนี่ย เนี่ย โอเค มีดงปิกาจูอยู่ข้างบน ขอตัวผู้ได้ไหม อ้าว จิ้มไม่โดน เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น อืม เหมือนยิมมันค้างเลยครับ อันนี้แบบเป็นเป็นอีเวนต์พิเศษที่เกาหลีนะครับ อาจจะแปลกๆนิดนึง อ่า โอเค มาแล้ว ตัวผู้นะ น่าจะตัวผู้ โอเคครับ ยังนะครับ ยัง อืม โอเค อืม เหมือนปิกาจูจะได้พื้นหลังทุกตัวเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ location ต้องเป็น ไม่ใช่ special ต้องเป็น location background ฮ่า ไม่การันตีนี่ ใช่ไหม ตัวไหนไม่ได้ อ๋อ ตัวนี้เหรอ เสียใจด้วยนะ ตัวเมียเหรอ ไม่เกี่ยว โอเค อ่ะ ต่อ กับซิดนีย์ ตอนนี้เราตีไปทั้งหมดกี่ตัวแล้วครับ เก้าสิบ บัตรใบที่สิบเอ็ดเข้าตัวละ โอ้ ห้องนี้ดีครับ มาแล้วกดเลย รู้งาน ใครอะ โอ้ โอเค ลืมพอสคลิป โอเคครับ ไม่ได้ออกง่ายจริงๆหรอมั้งเนี่ย อ๋อ อืม พื้นหลังอีกแล้ว อ่า ใบต่อไปน่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูหลังจากครบแล้ว โอเค บัตรเข้าตัว นี้ อืม ปิกาจู นี่นี่นี่ ยิมที่ตีแล้วเราอย่าไปตีนะครับ เดี๋ยวมันบั๊ก ลงไปตีข้างล่างดีกว่า อืม อ่ะ บอลหลุด เครื่องที่อัดคลิปแบตจะหมดแล้วอะตอนเนี้ย <coughs> ไม่มีดวงใช้นี่จริงๆนะครับ โอเค นี่ เห็นไหมครับ ครบละ สิบสองตัว ผมคิดว่าเราน่าจะกลับไปแล้วไม่ได้บัตรละ <coughs> ค้างด้วย ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วครับว่าเป็นที่โทรศัพท์หรือว่า เป็นที่ตัวเกม แต่ว่าช่วงที่มีอีเวนท์ที่คนล็อกอินเข้ามาเล่นเยอะๆ น่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ หลายครั้งที่เวลามีอีเวนต์แบบนี้แล้วเครื่องเอ่อเกมมันจะแปลกๆ มีแบบค้างนู่นค้างนี่บ้าง นี่บัตรไม่เข้าแล้ว โอเคครับ ผมตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว บัตรของวันอาทิตย์ที่เราจะทำ ต้องรอตอนห้าโมงเย็นไปเอาที่กิริบาติแล้วค่อยกลับเข้ามา โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ